ก็ถือว่าสวยงามมากๆนะคะ
ครับ
ไปดูอีกสักหนึ่งพื้นที่ไหมคะนะคะ ที่แม่สะเรียงค่ะ เมื่อสักครู่ดอกดาวเรืองที่แม่สะเรียงตอนนี้มีดอกทานตะวันค่ะเขาก็เชิญชวนนะคะไปชมทุ่งดอกทานตะวัน เรียนรู้วิถีชีวิตพอเพียงที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงที่ตำบลแม่ยวมค่ะ นายสงวนศรีสวัสดิ์นายกเทศมนตรีตำบลแม่ยวมเชิญชวนประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้าชมศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงตำบลแม่ยวมค่ะซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านห้วยทรายตำบลแม่ยวมอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนพื้นที่แห่งนี้นะคะคุณผู้ชมเดิมแล้วเนี่ยเป็นที่ดินจัดสรรให้กับชาวบ้านให้ทำประโยชน์เกี่ยวกับเกษตรค่ะครัวเรือนละ4 ไร่มีคลองชลประทานเนี่ยไหลผ่านจึงมีแนวคิดพัฒนาเพิ่มเติมให้เป็นพื้นที่ที่มีชีวิตไปพร้อมกับการกระตุ้นการท่องเที่ยวซึ่งทุ่งดอกทานตะวันจะเป็นจุดดึงดูดควบคู่ไปกับการสร้างพื้นที่สำหรับความมั่นคงทางอาหารในครัวเรือนค่ะโดยน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้แบ่งปันพื้นที่การปลูกพืชสวนครัวปลูกพืชสมุนไพรเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาและก็ถือเป็นพื้นที่ตัวอย่างให้กับประชาชนได้เรียนรู้การทำโคกหนองนาโมเดลเพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
ส่วนในอนาคตก็มีวางแผนไว้นะครับจะดำเนินการจัดตั้งเป็นสำนักงานของกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมรวมถึงสำนักปลัดเพื่อให้บริการกับประชาชนได้สะดวกมากขึ้นเนื่องจากที่ตั้งเป็นจุดศูนย์กลางของทั้ง 13 หมู่บ้านครับทั้งนี้ผู้ที่ต้องการเดินทางไปเที่ยวเยี่ยมชมก็สามารถไปเยี่ยมชมได้ทุกวันนะครับ
ค่ะ
สวยงามอย่างที่เห็นเนี่ยครับ
ลองเลือกดูค่ะคุณผู้ชมจะไปที่ดอกดาวเรือง